สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบกับยายเกไซเดอร์อีกแล้วค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายกินเนื้อย่างนะคะ มาค่ะพี่น้อง มาเด้อ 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 มากินเนื้อย่างค่ะ มาค่ะพี่น้อง เนื้อย่าง หรือว่าหมูกระทะประมาณนั้นแหละ เฮาฮ้องแบบนั้นเนาะ ค่ะ มาค่ะ มีหมูค่ะ หั่นตาส่ำเจ้าของกินนะ มีหมูค่ะ มีเนื้อค่ะ แล้วก็มีอาหารทะเล ซีฟู้ดค่ะ อาหารทะเลค่ะนะ มีซีฟู้ดนำค่ะพี่น้องนะคะ หม้อกะเดือดแล้ว แล้วก็มีผัก มีถั่วงอกค่ะ มีถั่วงอก มีอันมะอึน้อย พริกหวานจ้ะ แล้วก็มีไอ้คล้ายๆ ไอ้คะน้านี่แหละพี่น้องนะคะ แล้วก็มีเส้นค่ะ มีเส้นค่ะ แล้วก็ไฮไลท์นะคะ น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะพี่น้อง มาค่ะ หม้อกะเดือดแล้ว แล้วเราจะเตรียมไว้ มาเด้อ มาเด้อค่ะพี่น้อง หม้อกะเดือดแล้ว อึ๊บ หาอันซ้อนอันนั้นมีเห็น โบ่งอัน มาดามเฮา โบ่งไฮโซเฮาจักเอไปเลย สงสัยล้างถ้วยแล้วจะทิ่มนำบ่ หรือผู้บ่าวเอาลักทิ่มกับหู โบ่งไฮโซเฮาจักไปใส มาค่ะ เอานี่ลงก่อนนะจ๊ะ หอยเชลล์บ่ เขาฮ้องหอยเชลล์เนาะ นะคะ เอาลงส่ำเจ้าของกินนี่แหละ แล้วก็ปลาหมึกจ้า ปลาหมึกจ้า เอาส่ำเจ้าของกินเนาะพี่น้องเนาะ มา แล้วก็เอาหมูใส่จ้ะ หมูสามชั้นจ้ะ ดู วึบ ผู้บ่าวก็กินยาเมื่อกี้นี่แหละ ก็เลยว่าเฮาอยากกินหมูกระทะ ผู้สาวอยากกินอันนี้ ผู้บ่าวกินแล้วก็ไปแล้ว ไปเบิ่งรักบี้แล้ว หั่นเอาส่ำเจ้าของกินนะนะพี่น้อง เออ ถ้าบ่อิ่มก็จั่งไปหั่นมาอีกนะคะ มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ มาจ้า มา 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 เอาแบบตอนใหญ่ๆ ปึ๊บ ค่ะ ช้อนแบบนี้เลย ใส่ตาเลย โอ้ ไฟแฮงโพดบ่เนี่ย ไฟแรงเกินนะคะ แล้วเราก็สิซอยมา อันนี้เอาแบบซอยเอาเลย เยอะส่ำเลอก็ซอยส่ำนั้นหั้นนะ อึ๊บ อึ๊บ นี่เอาส่ำนี้ อึ๊บ บ่ต้องซอยให้มันนั้นหลาย ซอยส่ำเจ้าของกินนะนะ แล้วก็มีพริกจ้า พริกหวานจ้า อึ๊บ เอ้า เอาย่าง เอาพริก อ่ะ แล้วก็เอาผักนี้เสิร์ฟเนาะ เฮาฮ้องเบิ่งคือยังคือผักคะน้านี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็ถั่วงอกจ้า ถั่วงอกใส่จ้า แล้วก็คนนิดนึง เออ เส้นเนี่ยเอาเสิร์ฟบ่ อ่ะ เอาเส้นใส่ด้วยจ้า เส้นก็ซื้ออยู่เส้นบีชพี่น้อง ตอนแรกจะกินลาบเนื้อ มันบ่มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมันหมดอยู่เส้นบีชนะ เอาตัวนี้คือน้อย เอาตัวนี้คือตัวนี้ เออ ตัวนี้คือหมัดน้อย อยู่เส้นบีชนะ ข้าวเหนียวมันหมด 2 อาทิตย์แล้วไปจอบเบิ่งแล้วมันบ่มีพี่น้องเอ้ย เส้นใสจ้า เอาเปิดไฟนิดนึง อ่อนหลายไฟก็อ่อน ปิดหม้อไว้หน่อยนึง มาเด้อค่ะพี่น้อง เส้นเหตุฉะนั้น มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า กินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย <laughs> กินผู้เดียวก็แซ่บอยู่ แซ่บคือเก่านั่นล่ะ นั่งเลยค่ะ มาค่ะพี่น้อง เสิร์ฟแว่นไม่เห็นหุ่ง มาค่ะพี่น้อง โชคดีด้วยค่ะ นั่งเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาก่อน ใส่ในถ้วยก่อน หอมขิง เพราะว่าเอสเสิร์ฟกระปุกไว้เนาะ เสิร์ฟตู้เย็นไว้ก็กินได้เป็นเดือนหั้นนะ กินผู้เดียวเนาะพี่น้อง ใส่แว่นก่อน เออ มาเด้อจ้ะพี่น้อง เนื้อเฮาก็หมักสุกๆ ดิบๆ หั้นนะ หมักแรหั้นนะ แร <laughs> โอ้ย สว่างแล้ว งานก็สัมภาษณ์แล้วพี่น้องเอ้ย สมัครงานแล้ว งานเจ้าของมาสัมภาษณ์แล้ว ฟังเบิ่งว่า เพราะเขาโทรมาสัมภาษณ์เนาะ เออ ก็ฟังเบิ่งว่าสิเป็นแนวใด เพราะว่า สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์มันบ่ได้อัน ไป interview ในอัน คือเฮาไปหยิบไปเพ้อพี่เลอให้เขาเบิ่งหั้นนะ เออ อันนี้แค่สัมภาษณ์ ถามแนวนั้นแนวนี้ประวัติซื่อๆ เพราะมันไปไม่ได้โควิดเนาะ ได้บ่ได้ก็ท่าเบิ่งนี่ละ ถ้าคนสมัครบ่หลายก็คือสิ เฮาก็มั่นเจอ เฮาก็หนึ่งในตองอูอยู่ได้ล่ะ <laughs> มาค่ะพี่น้อง โอ๊ย เอาไฟขึ้นอีก ไหนซิมดูซิ ผ่าน อย. ไหม แซ่บ แบบเนื้อบ่มักมื้อนี้ค่ะ เอาแบบปิ้งแล้วมาจิ้มแจ่วเลย มึงพี่น้อง เส้นอุดโดนสตาใช่ไหม งามงามงาม สวยงาม น้ำจันแป๊บนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง YouTube ก็มีคนติดตาม 11 คนแล้ว อีกผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งก็มาอันคอมเมนต์มาว่าเป็นกำลังใจ เฮาก็โอ้ย ขอบพระเดชพระคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม เพิ่นสงสารอีตนชาตินะนะ เออ เพิ่นก็ติดตามเฮอแบบเป็นกำลังใจเฮอ เฮาก็ดีเจอแล้วพี่น้องเอ้ย เออ แค่เพียงไอ้เวลาอันมีค่าของท่านเนาะ ก็ยังว่ามีเสียดเป็นกำลังใจเฮอเฮาเนาะ เฮาก็ดีเจอ ดีเจอพี่น้อง บอกผู้บ่าวได้ 11 คนแล้วคนติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เฮาอันมีทั้งไอ้ YouTube มีทั้งแฟนเพจ แฟนเพจก็มีคนติดตาม 55 แล้ว ถ้าอันเกณฑ์เขาก็ประมาณ 1,000 คนนี่แหละ แต่ว่าเฮาเฮ็ดอันไลฟ์สดได้ก็ต้องได้คนติดตาม 100 คนหั้นนะ ก็บ่เป็นหยัง เฮาก็ดีเจอ แต่ว่า YouTube น่ะ มันเฮ็ดอันไลฟ์สดบ่ได้ มันต้องได้คนติดตาม 1,000 มันจั่งสิได้ผ่านเกณฑ์เขา ก็บ่เป็นหยัง เฮาก็ลงวิดีโอเอาเนาะ ถ้าเฮาได้งานแล้วเฮาก็คือสิบ่อัน รบกวนพี่น้องดอกเนาะ บ่ได้เอ็ดเฮอรำคาญดอก เฮาก็ได้ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเฮาเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง ก็รอนั่นแหละ ก็คิดว่าคือสิอันนั้นอยู่ดอก มันเจออยู่ แต่ว่ามันเจอ มันสัมภาษณ์ มันบ่คือเฮาปฏิบัติเนาะ แม่นบ่ล่ะ เฮาปฏิบัติใครอยู่ อันนี้เว้าแค่ในโทรศัพท์ เฮาบ่ได้ปฏิบัติให้เขาเห็นน่ะนะ ถ้าปฏิบัติให้เขาเห็น เฮาก็สิมั่นเจอกว่านี้หลาย ก็บ่เป็นเพอเนาะ แล้วคนมันดวงดี มันก็ต้องดวงดีอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ มาค่ะพี่น้อง อร่อยจ้ะ เบิ่งข่าว เบิ่งข่าวอันนั้นล่ะ โกโก้นั่นล่ะ เบิ่งข่าวบ้านโกโก้นั่นแหละ พี่น้องสบายดีกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สบายดี สบายโพด ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง มื้อนี้ก็ไปช้อปปิ้ง ผู้บ่าวไปลัดเอา มาเพิ่นก็อัน เอ็ดของกอกๆแกกๆ อัน ในอันหม่องเก็บของเพิ่นแหละ ทาสีเตาะไม้เตาะหยังยังมีแล้ว ก็คัดอันนั้นอันนี้เล่าแหละ วันจันทร์จะเอาไว้เฮออัน ผู้สาวเอ็ดต่อ <laughs> ผู้สาวก็เป็นช่าง แซ่บค่ะ พริกค่ะ พริก เห็นหมูสามชั้นเนี่ย คิดฮอดอัน ไอ้ต้นกับไอ้ตอ ลูกคุณนายอัน คุณนายพิมพ์เพิ่น เห็นอันสามชั้นแล้ว โอ๊ย คิดฮอด ซุเพิ่นกินดีหั้นนะ <laughs> ญาติกันกิน มันยังมีสุกกะ พากันญาติกันคักแต่ได้กินนำเขา ก็แบบคนอวบเนาะ ก็มักกินมัน เฮาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง จักนาทีแล้ว ยังบ่มันเหิง 12 นาทีแล้วพี่น้อง เฮาสิปิดคลิปก่อนเด้อ ก็สิกินต่อละ ขอบคุณทุกการมาเจอเด้อค่ะเด้อ ซื้ออวยพรให้พี่น้องเด้อบัดนี้ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ไปเลิกก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งเลิกก็ขอให้สมมุ่งมาดความปรารถนาเนาะพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ อุ้ย อย่าลืมกดติดตามนะคะ สาวสกลคนขยัน YouTube ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี